มาดูสูตรการตั้งรับลูกเตะมุมโขกไป มาดูอีกจังหวะหนึ่งก็โขกอีกแล้วทุกคน มาดูอีกจังหวะหนึ่งก็สบาย แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็เปิดมาอีกก็โขกอีก
แนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า 20,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนแก้ลูกเตะมุมนะทุกคนนะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปที่ต้นคลิปแล้วนะว่ามันแก้ได้ยังไงนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนแบบนั้นเลยนะทุกคนนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 100 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าวิธีการง่ายๆ ที่ผมจะแนะนำทุกคนนั้นควรทำยังไงก็ไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยทุกคน ก็อย่างเช่นจังหวะนี้นะ ให้เรากดไปที่ set piece กันก่อนนะทุกคนนะ เราจะไปตั้งค่านะ แล้วหลังจากนั้นให้เรากด Man-to-Man นะทุกคนนะ Man-to-Man นี้ก็คือถ้าแปลตรงๆก็คือประกบตัวต่อตัวนั่นเองนะทุกคนนะ ผมจะสั่งให้นักเตะของผมนั้นไปประกบของเขา ไม่ว่าตัวของเขาจะเป็นสูตรไหนเล่นสูตรอะไรเขาก็นักเตะของเราก็จะวิ่งตามกันไปเลยนะ ทุกคนก็ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะหลุดตำแหน่งนะ ผมก็จะมาสอนวิธีต่อไปนะ หลังจากนั้นให้เราดึงตัวของเรามาตัวที่เราบังคับนะ มันจะมีตัวหนึ่งที่เราได้บังคับนะ ให้เราดึงมาหาผู้รักษาประตูนะ แต่ไม่ต้องชิดมากนะ ก็ประมาณแบบที่ผมค้างไว้ให้ทุกคนดูเลยนะ ก็จะประมาณนั้นได้เลยนะทุกคนนะ ก็โขกไปแบบนี้นะ ดูเวลาเรากดตั้งค่าแล้วมันจะได้ทั้งเกมเลยนะทุกคนนะ ไม่ต้องตั้งค่าอีกนะ ก็คือกดไว้แล้วมันก็จะได้ทั้งเกมเลย อย่างเช่นจังหวะนี้ผมจะลากเข้ามาประมาณนี้ แล้วก็โขกได้ไปเลย เพราะว่าเรากด Man-to-Man ไว้แล้วนะ ก็อย่างเช่นจังหวะนี้ผมกดไว้แล้วนะ แล้วก็ให้เราลากตัวของเรามาตัวหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็กดเคลียร์บอลได้เลยนะ เคลียร์บอลก็คือกดยิงนั่นเองนะทุกคนนะ อย่ากดย้ำๆนะ รอเขาเปิดก่อนแล้วค่อยกดนะ ก็จะประมาณนี้ลากเข้ามาแบบนี้ แล้วก็กดไว้ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ นี่ก็คือวิธีการแก้ลูกเตะมุมนะทุกคนนะ อาจจะไม่ได้ทุกลูกนะ อาจจะแบบแต่ว่าอาจจะช่วยเราได้เยอะมากๆนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะทุกคนนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ